และนี่คือเมนูที่ทุกคนขอมานะครับในช่วงนี้อยากได้มากเลยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Shark Cafe อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาแนะนำสูตรนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเมนูที่คนถามมาเยอะนะคะ แล้วก็พอดีช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนด้วยเนาะ ก็เหมาะที่จะเอามาทำขายช่วงหน้าร้อนมากๆนะคะ จะได้เย็นสดชื่นกัน นั่นก็คือเมนู น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ แต่ว่าที่ร้านน่ะจะเป็นการให้สูตรเมนูน้ำมะพร้าว ที่บางพื้นที่จะหามะพร้าวสดยากเนาะ
ครับ
เราก็จะใช้มะพร้าวจากอันนี้นะคะ เนื้อมะพร้าวจากห้างแดงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำมะพร้าวของโคโค่แม็กหรือมารีก็ได้นะคะ อันนี้ก็คืออร่อยเหมือนกันเนาะ เราก็จะใช้เป็นมะพร้าวแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลหามะพร้าวสดยากนะคะ ลองทำแล้วนะคะ คืออร่อย อร่อย แต่ว่าอาจจะไม่ ไม่เหมือนกับ อาจจะต่างจากมะพร้าวสดหน่อยนึง แต่ว่าความหอมความอร่อยก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เรามาทำกันเลยนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่หามะพร้าวสดได้ยากใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่หามะพร้าวสดยาก แล้วก็ขายได้ในปริมาณที่วันละไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
อ่า น้ำมะพร้าวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเริ่มขายใหม่ๆแนะนำเป็นขวดเล็กก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้มันก็จะเหลือก็จะอะไรก็จะเสียทุนเราไปเนาะเอาเป็นก็จะมีขวดขนาดเล็ก
อืมเพราะว่าแบบนี้จะเก็บได้นานใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ถ้าเปิดมาเนี่ยใช้ได้สามวันนะคะ ให้หมดภายในสามวัน แล้วก็แช่เย็นไว้ตลอดนะคะ
อืม
อันนี้ให้หมดภายในสามวัน ถ้าเกินสามวันไปไม่แนะนำนะคะ
ครับ
อันดับแรกค่ะ ไซรัปมะพร้าว จะเป็นของลองบีช ติ่งฟง อ่า ซินยอริต้า หรือว่าที่เราหาได้ง่ายๆก็ได้นะคะ เป็นไซรัปนะคะ มันจะมีไซรัปก็คือจะมีความหอมของมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็จะมีความหวาน
กี่ มล. พี่อ้อย
สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้ไซรัป ไซรัปมะพร้าว สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร ความหวานบวกลบตามชอบได้นะคะ น้ำมะพร้าวปั่น
ต้อนรับอากาศร้อนๆด้วย
นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นมจืด นมจืด สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะใช้ น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวแท้ ของโคโคแม็กหรือมารีก็ได้นะคะ ไปที่ เก้าสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย
ใส่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร สองครั้ง
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ
บางแก้ว แก้วบางคนก็จะเป็นแก้วใหญ่ก็ใส่ เก้าสิบมิลลิลิตร ได้เลย
ครับ
แก้วใหญ่ก็คือแก้วใหญ่ประมาณนี้ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ถ้าไม่ชอบตวงหลายรอบก็ใส่แก้วใหญ่อย่างนี้เลย ก็จะมี มิล บอกเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เทใส่โถปั่นเลยค่ะ
กลิ่นหอมมะพร้าวเริ่มมาแล้วนะครับ
น้ำแข็งเต็มพูนแก้วนะคะ
กลิ่นหอม
แล้วก็ ค่อนแก้วอีกหน่อยนึง อ๋อเมนูนี้คือแนะนำว่า พี่อ้อยลองปั่นแล้ว ปั่นแค่น้ำแค่นี้มันก็จะมีความหอม ความกลมกล่อมความอร่อยแล้ว แต่ว่าถ้าเราใส่เนื้อลงไปอีกตัวนี้ค่ะ มันจะเพิ่มความมัน ความ ความมันแล้วก็มีเนื้อขึ้นมาอีก สำหรับเนื้อตรงนี้ใครอยากใส่หรือไม่อยากใส่ก็ได้ ถ้าเป็นเมนูนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ลองปั่นดูแล้วก็เลือกตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะใส่นะคะ จะใส่ จะใส่ไป
พระเอกของเรานะเนี่ย เนื้อมะพร้าว
ใช่อันนี้คือช่วยเพิ่มความมัน ความมัน ความมีเนื้อนะคะ แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เอาลืมเสียบปลั๊ก ถามถาม
เดี๋ยว <laughs>
ถาม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มความนัวนะคะ ก็คือเกลือนะคะ เหยาะเกลือนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความนัวให้เขา ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ปลายช้อน
ถ้าเป็นเมนูผลไม้นี่ขาดไม่ได้คือเกลือใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะเขาจะเพิ่มความกลมกล่อมให้ เนื้อ
โอ้ เนื้อละมุนมากเลยครับ
ใช่
โอ้พี่อ้อยน่ากินมากเลยเนื้อละมุนมากเลย
น่ากิน หอม หอมมะพร้าวนี่เขาหอมอร่อยเลยนะคะ
กลิ่นหอมมะพร้าวขึ้นเลยอ่ะพี่อ้อย
หอมไหมคะ หอม
หอมมะพร้าว มะพร้าวแบบ
หอมทะลุแมสอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ หอมเหมือนกลิ่นคล้ายๆมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเผาอ่ะพี่อ้อยกลิ่นคล้ายๆกันนะครับ โอ
ไม่น่ากิ้น
น่ากินมากเลย
ถ้าใครไม่ชอบเนื้อก็ปั่นแต่น้ำก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะ โอ้ยน่ากิน นี่ ไซรัปที่ร้านใช้นะคะ จะเป็นไซรัปของ Nature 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 Taste นะคะ ไม่มั่นใจว่าอ่านเทสหรือทาสนะคะ ก็เลยดูภาษาไทยเขา <laughs> Nature Taste นะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นซินยอริต้าก็อร่อยนะคะ ลองใช้แล้วสองตัวนี้จะอร่อย นี่แนะนำเลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมะพร้าวปั่นที่เรา ได้ทำออกมาแล้ว เนื้อน่ากินมาก นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ลองชิมแล้วอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาบอกต่อ เอามาบอกต่อให้ทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เมนูนี้นะคะ ไปขายช่วงหน้าร้อนก็ขอให้ขายปังๆ ขายดีๆ ออเดอร์เยอะๆ ลูกค้าติดอกติดใจกลับมาซื้อซ้ำซื้ออีกกันทุกร้านนะคะ
ครับขอบคุณนะครับพี่อ้อยที่มาให้สูตรดีๆวันนี้นะขอให้ทุกคนสนุกในการชงนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ